สวัสดีครับผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับแล้วก็
เจียวค่ะ
เจียวค่ะภรรยาคนจีนของผมเองนะฮะ ทีนี้ผมจะมา ไล่ตอบคำถามที่มีคนคอมเมนต์ไว้เรื่อยๆนะแต่ว่าโอ้คนคอมเมนต์เยอะ มันจะมีวันนี้เราจะมาทำหัวข้อหนึ่ง ที่ผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะแอบสนใจอยู่นะแอบสนใจอยู่ นะครับก็คือมีคนถามว่าสังคมหลากหลายเพศในประเทศจีนเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง เพราะเดี๋ยวเอางี้ก่อนคือต้องเท้าความก่อนว่าคือเจียวเคยเรียนที่ประเทศไทยก็เรียนที่ลำปางนะฮะในตอนนั้นเองเมื่อกี่ปีน่าจะประมาณ10ปีประมาณ10 ปีอ่ะประมาณ10ปีที่แล้วเนี่ยเอางี้ดีกว่าตอนที่เรียนภาษาไทยรู้ไหมว่าประเทศไทยจะมีความเปิดเผยมากกว่าประเทศจีนเนี่ยรู้มาก่อนไหมตอนเรียนที่จีน
10 ปี ก็ไม่ได้รู้นะก็ไม่ได้ศึกษาอะไรเกี่ยวกับ พวกนี้มาก่อนไงแต่ไปถึงประเทศไทยปุ๊บก็เห็น พวกนักศึกษาก็มีบ้างไง ก็เลยเฉยๆไป <laughs> ก็คือเหมือนแบบอ้อมเป็นอาจจะแบบเยอะกว่า
อาจจะเปิดเผย
ใช่ ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมากค่ะ
แล้วก่อนที่ไปเข้าว่าจีนมีหรือเปล่าเนี่ยไหนๆก็คุยแล้วเนาะเวลาที่ คนจีนจะไปเที่ยวไทยนะ เขามักจะถาม กันบ่อยๆว่าแบบ เอ้ยอะไรนะเกี่ยวกับกระเทยไทยหรือว่าอะไร
ใช่ก็ 人妖เขาถามว่า人妖ก็คือเหมือน
ถามว่าไง ก็คือแบบว่า
ดูโชว์ดูอะไรเพราะว่าเขารู้สึกแปลกคือที่ประเทศจีนเหมือนจะไม่เคยเห็นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อที่จริงมันอย่างนี้เวลาคนจีนจะมาเที่ยวที่ประเทศไทยนั่นน่ะ มันจะมีแน่นอนว่าที่ชัดเจนก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ วัฒนธรรมเช่นวัดเนี่ยนะฮะเพราะประเทศจีนคือเขาไม่มีศาสนาประจำชาติเลยนะแต่ก็มีคนนับถือศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามแล้วก็มีลัทธิอะไรบ้างนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะฮะแต่ เขาจะไม่ได้ให้ ศาสนาใดเป็นศาสนาประจำชาติก็คือไม่มีศาสนานั่นเองนะฮะทีนี้นับถือใครนับถือมันแต่เนี้ยพอประเทศไทยมีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติดังนั้นก็เลยมีวัด ค่อนข้างเยอะอันนี้ก็คือ
เที่ยววัด
เป็นเที่ยววัดเนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่จริงไม่ใช่แค่คนจีนนะ ต่างประเทศฝรั่ง พวกอเมริกายุโรปเขาก็เข้าใจว่าอย่างนี้แหละก็คือ วัดที่ประเทศไทยก็คือสวยงามนะฮะแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับ คนไทยก็คือมีมารยาทใช่ไหมมีมารยาทที่อ่อนน้อมใช่ไหมถูกไม่ถูกยิ้มแล้วก็สยามเมืองยิ้มอะไรพวกนี้นะฮะ
ยิ้มอย่างเนี้ย สยามเมืองยิ้มค่ะ
แต่แล้วก็จะมีเพิ่มเติมก็เรื่องการเต้นของคาบาเล่นั่นเอง
ก็เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ
พวกคาบาเร่อะไรเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องเกี่ยวกับกระเทยหรือว่าอะไรเนี่ยก็คือก็โดนถามบ่อยๆผมเป็นคนไทยนะเวลาอยู่ที่จีนเขาก็ถามบ่อยๆ แต่ผมก็อธิบายไปนะว่ามันก็คืออ๋อนั่นมันก็คือเป็นการแสดงอย่างหนึ่งเนี่ยนะมันก็เป็นการแสดงอย่างหนึ่งที่แบบว่า มันก็หาที่ใดในโลกมาทัดเทียมก็ไม่ได้เอาอย่างนี้ดีกว่า <laughs> เป็นการแสดงอย่างหนึ่งทีนี้เนี่ยผมเป็นคนไทยอยู่แล้วนะก่อนที่ผมจะมาอยู่ที่ประเทศจีนนะฮะคือผมเป็นคนไทยไอสังคมที่หลากหลายเพศมันก็เห็นแล้วมันก็เป็นเรื่องธรรมดานิดนึงเพราะว่ามันก็โอเคว่าเดี๋ยวนี้มันก็เปิดเผยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แต่ผมก็มันก็เห็นบ่อยๆนะมันก็เลยเฉยๆแต่ก็รู้สึกว่ามันก็เยอะขึ้นจริงๆนะแต่ว่าพอมาประเทศจีนปุ๊บผมรู้สึกว่าเทียบกับประชากรของเขาอ่ะที่มีตั้งเกือบ 1,400 ล้านคนเนี่ย ก็ถือว่าเปิดเผยน้อยผมต้องพูดคำว่าเปิดเผยน้อยผมไม่ได้บอกว่าไม่มีนะเปิดเผยน้อยนะครับ เจียวคิดว่ายังไงเอาเฉพาะเจียว ในประเทศจีนเนี่ย
ก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าอย่างเมืองเล็กเหมือนที่เราอยู่เนี่ยอิ่มไปใหญ่เลยคือแบบคือเหมือนถ้าเห็นเรื่องนี้จะเป็นเรื่องแปลกมากเลยอย่างเนี้ย
แปลกแบบไหน
แปลกแบบว่าคือมีอย่างนี้ด้วยเหรอหรือว่า
อืม
อย่างเนี้ยคือเขา
อืม
ไม่เคยเห็นเขาก็เลยไม่เข้าใจไงแต่ไปเมืองใหญ่ก็คิดว่าเยอะกว่าแน่นอน
อ๋อ
เมืองใหญ่มันเปิดกว่าไง
ใช่ใช่ผมอยู่ที่นี่นะลี่เจียงแต่ลี่เจียงเป็นเมืองเล็กนะเป็นเมืองที่แบบว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวอ่ะมีภูเขาหิมะอะไรพวกเนี้ยก็คือเขาจะมาเที่ยววัฒนธรรมแล้วก็ดูความแบบความโบราณความเก่าแก่อะไรพวกเนี้ยนะฮะจะบอกว่าผมเคยเห็นไหมผมก็เคยเห็นผมเคยเห็นแล้วก็บางคนก็สนิทกันด้วย <laughs> บางคนก็สนิทกัน
เพื่อนเจียวตั้งแต่เรียนมาก็ยังมีเลยทั้งผู้ชายก็มี
ก็มีใช่ใช่ก็เคยเห็นแต่
ผู้หญิงก็มี
มันอย่างนี้ฮะคือเจียวเขาไม่รู้ ผมบอกเลยสิว่าเพื่อนเพื่อนเจียวที่เป็นผู้ชาย แล้วแบบว่าดูแล้วผมดูออกเพราะผมเป็นคนไทยแฮะผมดูปุ๊บผมก็รู้อ๋ออันเนี้ย อืมใช่นะแต่ผมถามเจียวเจียวก็บอกอ๋อไม่นี่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เขาอาจจะแบบ
เออ
อ่อนตัวหน่อยเฉยๆอย่างเนี้ยคิดว่าเป็นอย่างนี้ไม่ได้คิด
คือ อืม แล้วก็ผมก็เห็นน่าจะหลายๆคนก็ถ้าเป็นผู้ชายนะเขาก็มีครอบครัวเป็นผู้หญิงปกติด้วยซึ่งมันย้อนไปแล้วมันเหมือนกับแบบ ประเทศไทยเมื่ออาจจะแบบ20 30 40 ปีที่แล้วที่แบบว่ายังเก็บไม่เปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะส่วน ถ้าเป็นเกี่ยวกับเมื่อกี้พูดเรื่องผู้ชายไปเยอะนะถ้าเป็นผู้หญิงที่แบบว่า มีต่างเพศนิดนึงมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีนะแต่
มีเพื่อน เพื่อนเพื่อนที่คนที่รู้จักก็มีก็เขาก็ไม่แต่งงานเขาก็แต่งตัวเป็นผู้ชายอะตอนที่
เออ อืม เออ
ทำงานที่กวางโจวก็มีพวกพนักงานที่แบบอย่างเนี้ยก็คิดว่าเฉยๆก็คือเหมือนว่าเขาอาจจะอยากชอบแต่งตัวเหมือนผู้ชายอย่างเนี้ย
อืม อืมอืมอืม
แค่คิดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ทีนี้เนี่ยโอเคเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเมืองที่ผมอยู่ตอนเนี้ยมีประชากรประมาณเท่าไหร่นะคราวที่แล้ว
จำไม่ได้แล้วว่า
เดี๋ยวเพราะผมเคยเทียบกันอยู่เพราะผมเป็นคนเชียงใหม่นะเชียงใหม่มีอยู่ประมาณล้านกว่านะถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ1.4 ล้าน 1.5 ล้าน 5 แสนคนนะประชากรในเชียงใหม่ ที่นี่จะประมาณ900,000หรือไม่ก็ล้านล้านพอดี8-9 แสน
น้อยกว่านิดนึง
น้อยกว่านะฮะน้อยกว่าแล้วเมืองก็เล็กกว่านะฮะปกติที่มันคนขวักไขว่ก็คือจะเป็นนักท่องเที่ยวเป็นส่วนใหญ่นะครับมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยเห็นแต่พอดีผมมีโอกาสได้ไป หลายเมืองในประเทศจีนนะครับประเทศจีนใหญ่มากอะ เนื้อที่มันใหญ่กว่าไทย20กว่าเท่านะผมได้ไปเคยไปที่หนึ่งก็คือพูดไปเลยก็ได้แหละไม่เป็นไรล่ะหนานหนิง นะหนานหนิงอยู่ มณฑลกวางซีนะตอนนี้เราอยู่เมืองลี่เจียง
ยูนาน
มณฑลยูนานนะฮะผมเคยไปที่หนานหนิงมณฑลกวางซีมณฑลกวางซีนี่จะติดกับมณฑลกวางตุ้งเลยนะมณฑลกวางตุ้งก็จะมีเมืองหลวงคือกวางเจากวางเจานี่จะเป็นพวกโรงงานเสื้อผ้าอะไรไม่รู้โอ้โรงงานเยอะแยะเต็มไปหมดนะมันอยู่ติดกันนั่นแหละตอนนั้นผมเคยไปกับพวก organize ที่จัดงานนำคนไทยไปออกงานแสดงสินค้านะผมไปอยู่ในทีมงานด้วย นะฮะ ก็แน่นอนครับกลุ่ม organize ก็จะมีคนต่างเพศบ้างเล็กน้อยนะบางคนนะฮะ จบงานเสร็จถ้าผมไปปกติพอดีผมเป็นชายปกตินะผมก็จะไม่รู้เรื่องพวกนี้ไงนะเวลาที่คนกลุ่มนี้เขาชวนเอ้ยไปเที่ยวก็คือจบงานแล้วนะจบงานดึกๆก็ไปเที่ยวกันต่อผมก็นึกว่าจะไป เหมือนร้านธรรมดาไง แต่เขาก็พาไปที่แบบว่าเหมือนดิสโกเทคอะเหมือนผับเหมือนบาร์ใหญ่นะแต่ในนั้นคือต่างเพศทั้งหมด
เขารู้กันเอง
เขารู้กันเองไงเพราะฉะนั้นผมจะบอกไม่ได้ว่าที่จีนจะบอกว่าฟันธงว่ามันน้อยไม่ได้ผมจะบอกอย่างนี้ดีกว่าผมจะบอกว่ามันเยอะมันเยอะนั่นแหละแต่เขาไม่เปิดเผย
เพราะเขามีกองของตัวเอง
เขาจะรู้กันเฉพาะกลุ่มนะฮะจะรู้กันเฉพาะกลุ่มอย่างน้อยผมคิดว่าถ้าคุณสนใจเรื่องต่างเพศของจีนเนี่ย ที่จริงคนไทยเองนะคนไทยเองที่ ผมก็รู้จักเขาก็บอกว่าอุ้ยจีนก็เยอะนะเนี่ยที่ผมเคยคุยนะโอ้ยจีนก็เยอะนะเนี่ยมันจะมีแอปนั่นนี่อะไรของเขาเขาก็คุยคนจีนคนจีนเยอะมาก
เยอะนี่เยอะแน่เพราะว่าประชากรก็เยอะมาก
เนี่ย ประชากรมันเยอะ ไม่และจุดสำคัญคือผมคิดว่าต่างเพศฝ่ายชายจะเยอะกว่าด้วยแหละเพราะประเทศจีนชายเยอะกว่าหญิง
ผู้หญิงน้อย <laughs> ผู้หญิงน้อย
ชายเยอะกว่าหญิง นะ คนชายมี เพศชายมี 51% เพศหญิงมี 49% แต่สลับกันฮะประเทศไทยมีผู้หญิง 51% มีผู้ชาย 49% นะครับแต่ว่าคุณคิดดูดิถ้าเป็นประเทศจีนนะ 1,400 ล้านคนต่างกัน 2% เท่าไหร่แล้วล่ะ428น่าจะประมาณ30ล้านคนอะเหมือนคนไทยครึ่งประเทศอะนะฮะที่ผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงนะเยอะกว่าตั้ง30ล้านคนนะดังนั้นก็น่าจะมีความต่างเพศด้านผู้ชายมากกว่านะเพราะมันเกิน <laughs> เพราะมันมีความเกินออกมานะแต่ก็ไม่รู้แหละไม่รู้นะผมก็แค่พูดลองวิเคราะห์ดูเฉยๆนะฮะเพราะฉะนั้นคือเราจะไปเห็นในเมืองใหญ่มากกว่า เพราะว่าเมืองใหญ่คืออย่างนั้นนี่เมื่อกี้ก็คือเจริญก็คือเจริญกว่าที่นี่แน่นอนเพราะเป็นเมืองหลวงของมณฑลกวางซีนะฮะ
ใช่
ทีเนี้ยเมืองใหญ่เขาก็จะรับวัฒนธรรมหลายอย่างนะรับวัฒนธรรมหลากหลายแบบหลายที่แล้วก็จากหลายประเทศมากกว่าเมืองเล็กอย่างนี้
อืมใช่
ก็น่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับเรื่องเกี่ยวกับสังคมต่างเพศในประเทศจีนหลากหลายเพศนะที่เขาถามมาหลากหลายเพศในไม่ใช่สังคมต่างเพศพูดผิดสังคมหลากหลายเพศนะที่ประเทศจีนนะครับ ก็ยังมีคำถามอีกเยอะฮะที่จะต้อง เดี๋ยวจะทำ vlog เหมือน vlog Q&A คอยตอบคำถามที่คุณถามกันมานะฮะ สำหรับวันนี้เนี่ยใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะฮะหรือว่าดูมาหลายคลิปแล้วแต่ก็ยังไม่กด Subscribe นะก็กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมมีคลิปทุกวันฮะเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยปกติแล้วจะเป็น vlog กินเที่ยวนะ vlog กินเที่ยว vlog ชีวิตส่วนตัวนะครับอย่างวันนี้ก็คือไม่ได้กินไม่ได้เที่ยวแต่มาตอบ ไขข้อสงสัยนะฮะแล้วก็จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะสอนเกี่ยวกับหาเงินออนไลน์ขายของออนไลน์นะครับสั่งของจากจีนนะครับ บุกตลาดจีนนะ ขายของ Lazada ขายของ Shopee แล้วไม่รู้อ่ะผมสอนฟรีหมดนะ สอนฟรีหมดยังไงก็กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วกันนะครับแล้วก็ เดี๋ยวถ้าใครอยากจะดูพวกกินเที่ยวนะก็กดตัว i ด้านนี้ก็ได้นะฮะมีร้อยเกือบน่าจะ160ตอนแล้วมั้งประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ